ในกาลครั้งหนึ่ง มีพระราชาที่มีรูปร่างสูงอ้วนองค์หนึ่ง พระองค์มีอำมาตย์ตัวผอมแต่มีสติปัญญาเฉียบแหลม อำมาตย์ผู้นี้พยายามหาโอกาสที่จะทำให้พระราชาติดพระทัยในความฉลาดของตน จนพระราชาต้องพึ่งพาอาศัยเขาอยู่เรื่อยๆ พระราชามักจะตรัสแก่อำมาตย์ผู้นี้เสมอว่า เจ้าให้สัญญาแก่ข้าหน่อยได้ไหม ว่าเจ้าจะไม่ทอดทิ้งข้าไป อำมาตย์จะทูลตอบไปเสมอว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะขอให้สัญญา ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นแดนสวรรค์หรือเมืองนรก ข้าพระพุทธเจ้าก็จะติดตามพระองค์ตลอดไปพระพุทธเจ้าค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากที่พระราชาทรงดำเนินเล่นที่ริมฝั่งแม่น้ำ พระองค์ได้ยินเสียงสุนัขจิ้งจอกเห่าอยู่ข้างๆทาง จึงมีรับสั่งถามอำมาตย์ไปว่า อำมาตย์ เหตุใดสุนัขจิ้งจอกหลายตัวจึงมาเห่าใส่หูข้าเช่นนี้ ข้าแต่พระราชา เนื่องจากปีนี้อากาศหนาวมากกว่าทุกปี สุนัขจิ้งจอกเหล่านี้ไม่มีผ้าห่ม พวกมันจึงมาร้องขอเพื่อเป็นการถวายฎีกา และขอพระราชทานผ้าห่มพระพุทธเจ้าค่ะ อำมาตย์กราบทูล เป็นเช่นนั้นดอกหรือ เจ้านี่ฉลาดจริงๆ สามารถฟังภาษาสุนัขจิ้งจอกเข้าใจ แต่ว่าทำไมมันจึงไม่มีผ้าห่มนอนล่ะ เป็นความผิดของพนักงานผู้รับผิดชอบในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าค่ะ อำมาตย์ทูลตอบ เนื่องจากมีเรื่องผูกใจเจ็บเจ้าพนักงานคนนั้น แม้แต่สุนัขจิ้งจอกซึ่งเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าเอ็นดู มันยังโกงได้อย่างไม่ละอายแก่ใจ ข้าคงเลี้ยงมันไว้ไม่ได้ เจ้าจงเอาผ้าห่มนอนห่อตัวเจ้าคนนั้น แล้วโยนมันลงทะเลไป แล้วไปเบิกเงินจากท้องพระคลัง ไปซื้อผ้าห่มร้อยผืน มาแจกให้แก่สุนัขจิ้งจอกเดี๋ยวนี้ พระราชาตรัสสั่งอย่างไม่พอพระทัย อำมาตย์ได้ฟังดังนั้น ก็รีบไปดำเนินการตามพระบัญชาทันที หลังจากจับตัวพนักงานคนนั้นโยนลงทะเลไปแล้ว ก็รีบไปเบิกเงินจากท้องพระคลัง แต่เขาไม่ได้นำไปซื้อผ้าห่มแจกสุนัขจิ้งจอก กลับยักยอกเงินนั้นไว้เป็นของตน เย็นวันรุ่งขึ้น พระราชาได้ยินเสียงสุนัขจิ้งจอกเห่าอีก ก็เกิดความสงสัย ตรัสถามว่า อำมาตย์ ก็เจ้าได้ไปจัดซื้อผ้าห่มมาแจกแก่สุนัขจิ้งจอกแล้ว แต่เหตุใดพวกมันจึงมาเห่าอีกเล่า มันเห่าเพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ อำมาตย์ทูลตอบด้วยน้ำเสียงดังฟังชัด คำตอบคำของอำมาตย์ในครั้งนี้ ทำให้พระราชาพอพระทัยมาก ถึงกับตรัสเน้นสัญญาแก่อำมาตย์ว่า เจ้าอย่าจากข้าไปไหนนะ ซึ่งอำมาตย์ก็รับปากเหมือนเช่นเคย วันหนึ่งขณะที่พระราชาทรงพระดำเนินเล่นอยู่ในสวน มีหมูป่าตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากป่า เนื่องจากพระองค์ไม่เคยเห็นหมูป่ามาก่อน จึงร้องถามอำมาตย์คู่ใจว่า นั่นตัวอะไรหรือ นี่คือช้างหลวงเชือกหนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะ ที่มันมีรูปร่างน่าเวทนาเช่นนี้ ก็เพราะพนักงานเลี้ยงช้างละเลย ไม่ให้อาหารมันพระพุทธเจ้าค่ะ อำมาตย์ถือโอกาสพูดตอบใส่ความพนักงานเลี้ยงช้างหลวง เจ้าจงนำตัวพนักงานเลี้ยงช้างไปประหารเสีย แล้วไปเบิกเงินในท้องพระคลัง ไปซื้ออาหารมาเลี้ยงช้างให้สมบูรณ์กว่านี้ พระราชาตรัสสั่งด้วยความกริ้ว อำมาตย์รีบไปดำเนินการตามพระบัญชา ส่วนเงินนั้นก็ยักยอกเข้ากระเป๋าตนเองเหมือนเช่นเคย หลายวันผ่านมา ขณะที่พระราชาทรงพระดำเนินเล่นอยู่ในสวน พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นหมูป่าตัวเดิม ยังฉงนพระทัยร้องถามอำมาตย์ว่า อำมาตย์ช้างเชือกนี้เป็นช้างเชือกเดียวกับที่ข้าพบเมื่อครั้งก่อนนี้ใช่ไหม ไม่ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ ช้างเชือกนั้นเดี๋ยวนี้อ้วนท้วมสมบูรณ์เหมือนกับพระองค์แล้ว แต่เจ้าตัวนี้คือหนู ซึ่งอ้วนอวบ เพราะแอบไปขโมยกินอาหารในห้องเครื่องของราชสำนัก นี่แสดงให้เห็นว่าพ่อครัวไม่เอาใจใส่ต่อหน้าที่พระพุทธเจ้าค่ะ อำมาตย์ถือโอกาสทูลตอบใส่ความพ่อครัว ถ้าเป็นเช่นนั้น ถือว่าพ่อครัวบกพร่องต่อหน้าที่ เมื่อพ่อครัวทำอาหารเย็นเสร็จแล้ว เจ้าจงจับตัวแล้วนำไปแขวนคอเสีย พระราชาตรัสสั่ง พอพ่อครัวรู้ข่าวว่าตนกำลังจะถูกแขวนคอ จึงแอบไปนำเงินให้แก่อำมาตย์เป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นสินบนขอให้อำมาตย์ช่วยชีวิตเขาไว้ ทั้งสัญญาว่าจะจัดอาหารจานเด็ดมาส่งให้แก่อำมาตย์ทุกมื้อด้วย อำมาตย์เมื่อรับสินบนแล้วก็บอกแก่พ่อครัวว่า เรื่องนี้ขอท่านอย่าได้เป็นห่วง เราจะหาทางช่วยเหลือให้ท่านไม่ถูกแขวนคอได้แน่ ครั้นพอถึงเวลากลางคืน ขณะที่พ่อครัวกำลังจะถูกแขวนคอ อำมาตย์ก็วิ่งเข้าไปหน้าพระที่นั่ง พร้อมกับตะโกนว่า ช้าก่อนอย่าเพิ่งประหารชีวิต พลางหันไปทูลพระราชาว่า ข้าแต่พระราชาผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าได้คำนวณดูฤกษ์พานาทีแล้ว ปรากฏว่าในเที่ยงคืนวันนี้เป็นฤกษ์ยามที่เป็นมหามงคล ใครถูกแขวนคอ จะได้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่บนวิมานแก้ววิเศษ ถ้าแขวนคอพ่อครัวก็จะไม่เป็นการลงโทษ แต่กลับจะเป็นการให้รางวัลไป พระองค์ไม่ควรจะส่งผู้กระทำผิดขึ้นสวรรค์พระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้น ก็ทรงลุกขึ้นกระโดดด้วยความดีใจ พร้อมตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว ข้าอยากเห็นสวรรค์เหลือเกิน จงแขวนคอข้าแทนพ่อครัวเถิด แต่เดี๋ยวก่อน ทรงหันไปทางอำมาตย์ พลางตรัสต่อว่า อำมาตย์ผู้ซื่อสัตย์ เจ้าเคยให้สัญญาไว้แก่ข้าว่า จะตามข้าไปทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าข้าจะไปที่ไหน บัดนี้ข้ากำลังจะเสด็จขึ้นสวรรค์แล้ว ขอเจ้าจงนำทางข้าไปเถิด เฮ้ย เพชฌฆาต จงแขวนคออำมาตย์เดี๋ยวนี้ ยังไม่ทันที่อำมาตย์จะพูดอะไรต่อไป ทหารก็จับตัวอำมาตย์เอาศีรษะสอดเข้าไปในบ่วงเชือก แล้วเพชฌฆาตก็ชักเชือกขึ้น อำมาตย์ก็ห้อยต่องแต่งขาดใจตายไปในที่สุด ฝ่ายพระราชาเมื่อทอดพระเนตรเห็นอำมาตย์คู่พระทัยนำทางไปสู่สวรรค์แล้ว ก็ตรัสสั่งให้เพชฌฆาตแขวนพระศอพระองค์เสียด้วย เพื่อพระองค์จะได้เสด็จขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกับอำมาตย์ ซึ่งเพชฌฆาตไม่อาจจะขัดบัญชาของพระองค์ได้ แต่ทั้งสองจะได้ขึ้นไปสู่สวรรค์หรือเปล่า ไม่มีใครจะตอบได้ นอกจากพระราชากับอำมาตย์เท่านั้น